กินเพรดนิโซโลนอย่างไรนะคะ ที่ทำให้ไม่อ้วนนั่นเอง มาฟังคลิปนี้ดูกันนะคะ ข้อหลักๆที่ดิฉันรวบรวมจากประสบการณ์ตัวเองนะคะ ไม่ได้มีหลักการวิชาการแพทย์อะไร คือรวบรวมจากประสบการณ์ตัวเองแล้วอยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังนะคะ ตอนคือเกริ่นนำก่อนเพรดนิโซโลนเนี่ยเวลาทานเข้าไปอ่ะมันจะทำให้คนทานอ่ะมีความกระตุ้น ความรู้สึกหิวหิวบ่อย แล้วก็จะกินจุกจิกกินไปเรื่อยกินคนละอย่างกับบวมเพราะยานะคะ บวมก็คือบวมนะคะ แต่จะไม่อ้วน แต่ถ้าอ้วนก็คือการกินเก่งของเรานะคะทำให้เราอ้วน อันนี้ต้องแยกก่อนให้เข้าใจนะคะแต่วันนี้ดิฉันจะมาพูดถึงเรื่อง การกิน แล้วอ้วนนะคะ เพราะว่าจากการกระตุ้นของเพรดนิโซโลนนะคะ คืออยากจะมาแชร์เพราะเพื่อนๆจะได้หาทางออกโดยที่ไม่ต้องไปพึ่งยาลดความอ้วนดิฉันก็มีความรู้สึกเป็นห่วงเป็นใย แล้วก็ทำได้ผลแล้ว แล้วก็อยากจะมาแชร์นะคะ ก็คือนะคะ ข้อแรกก่อน คือเราจำกัดอาหารของเรานะคะว่า วันหนึ่งอ่ะเราจะกิน3มื้อ แต่ละมื้อเราก็กินจำกัดเท่านี้เราจะกินแค่ทัพพีหนึ่งหรือกับข้าวอะไรก็แล้วแต่เราเป็นที่รู้กันนะคะ ทุกอย่างต้องปรุงสุกนะคะ ไม่ต้องเป็นสะอาดปรุงสุกนี้ อันนี้เป็นที่รู้กัน แต่ว่าจำนวนน่ะเราก็จำนวนสัก1ทัพพี แล้วก็กับข้าวบางส่วนที่เรากิน แต่มันไม่อิ่มหรอกค่ะ ดิฉันเข้าใจเพราะว่าดิฉันก็ผ่านมาก่อน มันไม่มีทางอิ่มแน่นอน เพราะว่ามันเป็นกระตุ้นต่อมหิวของเรา ทำยังไงพูดแล้วอยากจะกิน <laughs> ทำยังไง ผลไม้ค่ะ เป็นตัวช่วยนะคะ คือข้อแรกอะที่เราพูดถึงเนี่ย เราจำกัดอาหารก่อน อย่ากินพวกคาร์โบไฮเดรตที่พวกข้าวมาก เราจะเรียก carb หรือ carb อะไรเงี้ย สักวันหนึ่งประมาณไม่เกิน 3-6 carb หรือว่าประมาณ 3-6 ทัพพีต่อวันนะคะ พอแล้ว แล้วเราก็ส่วนข้อ2นะคะ คือเราก็ชดเชยในการ กินผลไม้ในมื้อนั้นเลย หรือระหว่างมื้อที่เราหิวก็ได้ แต่ผลไม้นะดิฉันขอนำขอเป็นผลไม้รสจืดนะ โดยส่วนตัวเนี่ย ตัวเองจะเตรียม แอปเปิลหรือว่าชมพู่หรือว่าฝรั่งก็ได้แล้วแต่ในฤดูกาลนั้นจะมีและหาได้ง่ายและราคาไม่แพง คือจะเลือกของที่ไม่แพงแล้วหาได้ง่ายก่อน แต่ขอให้เน้นเป็นผลไม้รสจืด ทุเรียนมะม่วงสุกที่ทานไม่ได้นะคะ ขอย้ำไม่ได้นะคะ ไม่ใช่ว่าเป็นผลไม้ทุกอย่างแล้วทานได้หมด นะคะ แล้วก็ในส่วนคือเราจะทานในเดี๋ยวขออธิบายนิดนึงว่า คืออาจจะมาตั้งกับโต๊ะอาหารเลย แล้วเราก็กินอาหารเราไป แล้วก็กินผลไม้ไป แล้วก็ จนกว่าเราจะอิ่มถ้าอาหารหมดแล้วก็กินผลไม้ต่อจนกว่าเราจะอิ่มนะคะแล้วในระหว่างมื้อเนี่ยถ้าเราหิวว่ามันยามกระตุ้นหิวดิฉันเข้าใจก็ต้อง ทานผลไม้ไป เตรียมไว้เลยในตู้เย็นกิน2ชิ้นอ่ะอยู่ท้องละ ก็จะเป็นอย่างเงี้ยทุกวันทุกวันจนกว่าได้มีการลดเพลและความอยากอาหารก็จะลดลงในข้อสุดท้ายนะคะก็คือ จริงๆมันก็ บางคนอาจจะไม่มีเวลาแต่ว่าอยากจะพูดคือในเรื่องการออกกำลังกายในเรื่องของการเบิร์น เดินเร็วๆก็ได้ไม่ต้องวิ่งนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะมีแรงกระแทกแล้วเดี๋ยวจะอาจจะไปทำให้ต้นสะโพกขาสึกเพราะว่าเรา มีปัญหาเรื่องกระดูกอยู่แล้วนะพวกกินยาพวกนี้เนาะเดินเร็วๆหรืออะไรที่ไม่ต้องใช้แรงกระทบมากๆอะไรเงี้ย เพื่อที่จะให้ร่างกายมีการเผาผลาญเพราะว่าการเผาผลาญด้วยการออกกำลังกายมันจะลดไขมันหรือคอเลสเตอรอลนะคะ เพราะว่า มันไม่เหมือนการอดอาหารนะคะถ้าการอดอาหารเนี่ยร่างกายจะไปดึงกล้ามเนื้อของเรามาใช้มันอาจจะทำให้กล้ามเนื้อเราเล็กหรือลีบลง อันนี้ไม่แนะนำเรากินให้พอดีแล้วก็ กินให้พอดีครบหมู่แล้วเราก็ กิน ในระหว่างมื้อซึ่งมันเป็นการถูกกระตุ้นจากยาเช่นผลไม้นะคะดีซี่อีกถ่ายง่ายด้วยแล้วก็ ทำให้ผิวพรรณดีขึ้นแล้วก็ทำให้อ่อนกว่าวัยเนาะ ไม่แก่เร็วงี้ดีกว่าแล้วก็ส่วนข้อที่3ที่บอกไปออกกำลังกายบ้างวันละครึ่งชั่วโมงอาทิตย์นึงสัก3ครั้งเพื่อจะได้เบิร์น เอาคอเลสเตอรอลไขมันออกจากร่างกายเพราะว่าการกินเพชรเนี่ยมันทำให้ คอเลสเตอรอลสูงไขมันสูงสะสมไขมันได้มากอยู่แล้ว แค่นี้เองค่ะ3ข้อรับรองคุณจะไม่อ้วน น้ำหนักไม่เยอะ แล้วคุณจะแค่หน้าบวมๆหนอกๆขึ้นตามสภาพยาที่กินแต่เวลาลดยาปุ๊บรูปร่างคุณก็จะมาผอม slender เหมือนเดิมแน่นอนชัวร์ถ้าคุณทำตามนี้นะ ค่ะ ยังไงก็ ถ้าเกิดมี คำถามหรือว่าอะไร ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะหรือว่าจะพยายามจะหาคำตอบมาตอบให้นะคะ ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพนะคะขอบคุณมากนะคะที่รับฟังจนจบสวัสดีค่ะ